ต่อไปเจ๊จะใส่น้ำตาลลงไป ลวกนานไหมแม่
ก็ต้องให้
ช้อนขึ้นนะคะ หมี่เตี๋ยวมันเค็มอยู่แล้วนะคะ
ล้างน้ำเกลือออก ล้าง
ลวกนานไหมแม่
ก็ต้องให้เส้นมันลอยอ่ะ
รอเส้นลอยใช่ไหมคะ
ลอย
ช้อนขึ้นนะคะ กระมังที่หนึ่ง แล้วก็ย้ายมาน้ำที่สองถ้าค่ะความอร่อยคงอยู่ที่นี่ เส้นกำลังสวย เสด็จแล้วเราก็นำมาไว้กระมังใหญ่
ไม่ให้มันติดกัน มันไม่ให้ กระทะซะมั่ง
เพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะ
ใส่
ต่อไปเจ๊จะใส่น้ำตาลลงไป
โรยแล้วเช้า
ประมาณนี้ก่อน
ยืดไปเลย
ผงปรุงนะเจ๊ก็ใส่ไปหน่อยนึงค่ะแต่จริงๆแล้วแม่คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปลูกเองนะคะแม่กุ้ยช่ายทนค่ะถ้าดูแลแล้วก็รักษาเขา เตรียมผัดนะคะขั้นตอนต่อไปใส่น้ำมันลงไปค่ะน้ำมันพืช ใส่น้ำมันแล้วก็ นำเส้นที่เราปรุงเมื่อสักครู่ เตรียมที่จะผัดลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊ขอ อนุญาตไปช่วยแม่เขาผัดก่อนนะ หนึ่งถุง ศาสตร์จีน อ่านก็จะพร้อม
ขี่เอาขี่เอา